คลิปนี้ครูพิกุลจะปลดล็อกให้กับลูกอีสานของเราทุกๆคนนะคะ เลิกเชื่อและเปลี่ยน mindset ความเชื่อที่คุณถูกใส่สมองมานะคะ ที่พ่อแม่ญาติพี่น้อง มักจะใส่ความเชื่อให้กับเราว่า บ้านเราก็เท่านี้แหละ เราอะอย่าไปฝันใหญ่ อย่าไปเกินตัว เอาใหม่นะคะ ปรับ mindset เปลี่ยน mindset เพราะ mindset นี่แหละ ที่มันเป็นโซ่ตรวนล่ามขาลูกอีสานของเราไว้ ไม่ให้รวย ไม่ให้อาเจริญรุ่งเรืองนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่า ลูกอีสานส่วนมากที่เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็สร้างปาฏิหาริย์สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ เป็นนักธุรกิจ เป็นคนรวยเป็นเศรษฐี เขาปรับ mindset ตรงนี้กันทั้งนั้นค่ะ เพราะเราต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ว่า คนเหมือนกัน มีสิทธิเท่าเทียมกัน คนอื่นรวยได้ เราก็รวยได้ คนอื่นมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เราเกิดมาเป็นลูกอีสาน เราก็สามารถที่จะรวยมั่งคั่งเหลือเฟือได้ ลุกขึ้นมาค่ะ สร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ ให้เป็นหน้าเป็นตาให้กับคนอีสานเรานะคะ คน